You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับก็เดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของนักวิเคราะห์ท่านถัดไปนะครับในส่วนของพี่โจ้นะครับหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับแล้ววันนี้เนี่ยพี่โจ้มีออก paper ในส่วนของกลุ่ม Property นะครับก็สรุปภาพรวมทั้งอุตสาหกรรมนะครับ เอ่อเดี๋ยวลองมาฟังกันนะครับว่าทิศทางเป็นยังไงนะเพราะว่าถ้าเกิดมาดูในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่หลายๆบริษัทเนี่ยนะครับก็เอ่อบริษัทเนี่ยหลังจากประกาศงบก็คือมีการประกาศจ่ายปันผลแล้วก็หลายๆหุ้นหลายๆตัวเนี่ยเตรียมที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี กันนะครับซึ่งกลุ่ม Property เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับตลาดเนี่ยก็อาจจะกลับมาเก็งกำไรเราจะเห็นราคาหุ้นตั้งแต่ตัว Britania Ori นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงตัวอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับนิกครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้เรามี paper นะครับสรุปผลประกอบการ คิว สี่ แล้วก็ปีที่แล้วของกลุ่ม Residential นะครับ แล้วก็ มีในส่วนของรายละเอียดของ Business Plan ที่มีการตั้งในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้เป็น reference ในการที่จะใช้ดู performance ของหุ้น property ในปีนี้ได้นะครับ โดยปีที่แล้วเองเนี่ยจริงๆไตรมาสสี่ก็งบออกมาถือว่าดีนะครับ จบที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านสำหรับ สิบสอง บริษัทที่เรา cover อยู่ ก็เติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
year on year แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ตรงนี้ดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสิ่งที่ดีกว่าก็คือว่ากำไรปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยจบที่ สี่หมื่น กับ แปดร้อย ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ขึ้นไปใกล้เคียงกับ record high ของ earnings รายปีในปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นทำได้ สี่หมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงละ แล้วก็เราคิดว่าปีนี้มีโอกาสนะครับ คือปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำ record high นะครับ สำหรับปีที่แล้วเองเนี่ยมี หก บริษัทใน สิบสอง บริษัทที่ทำ all time high สำหรับตัว bottom line นะครับ ก็มี เอ พี Britania Origin เอส ซี Asset แสนสิริ แล้วก็ศุภาลัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีปีหนึ่งของ Developer ไทย คราวนี้ด้วยปีที่แล้วเนี่ยออกมาดี นะครับ ทั้ง top line โตได้ดี บางบริษัทดีกว่าคาด Margin สามารถ pass through ตัว cost ที่เพิ่มขึ้นให้กับทางตัวผู้บริโภคได้ในระดับที่ที่ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็ภาพเศรษฐกิจในปีนี้ในประเทศไทยที่คิดว่าน่าจะโตได้ดีกว่าปีก่อน โดยมีตัว tourism sector เป็นตัว drive เนี่ยก็ทำให้ หลายๆบริษัทนะครับ ก็มีมุมมองเชิงบวกนะครับ กับการเติบโตในปีนี้นะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าดูรวมกันนะครับในปีนี้เองการเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับการตั้งเป้ารายได้ก็จะมีตั้งเป้าโตต่อนะครับทั้งในส่วนของคนที่ปีที่แล้วทำได้ดีหรือว่าเราเรียกว่าเป็น winner เนี่ย ก็คิดว่าโมเมนตัมจะต่อขณะที่ตัวที่เป็น laggard นะครับบริษัทที่ performance ปีแล้วอาจจะดีไม่ได้มากเท่าก็คิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เขาจะทำ performance ได้ดีเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงต้นทุนต่างๆที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็ดูชะลอลงในในแง่ของ speed การเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตัว profitability ก็คิดว่า ใน line product เองเนี่ยน่าจะดีนะครับตัวที่มันอาจจะทำให้ margin เปลี่ยนแปลงไปในปีนี้ก็คงจะเป็นเรื่อง product mix นะครับถ้าแนวราบปรับตัวเพิ่มขึ้น margin โดยรวมก็อาจจะลดลงนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องแรงงาน
ครับ
นะครับที่เป็นปัญหาปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ก็คิดว่าน่าจะน้อยลงนะครับ นั้นปีนี้เองถ้าดูในในส่วนของแต่ละคนเนี่ยโอ้โหเวลาขยายขยายหมดเลยทั้ง vertical integration นะครับก็คือขึ้นไป segment บนแล้วก็ลงมาที่ segment ล่างรวมถึง horizontal ใน location ทั้งในกรุงเทพใน location ที่ยังไม่เคยไปแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีนี้เองเนี่ยก็จะเป็นปีที่ดีในสายตาของ developer ณช่วงต้นปีนะครับรวมถึง foreign demand ที่น่าจะดีกว่าปีที่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเป้าเนี่ย pre-sale ปีนี้ก็เลยตั้งสูงถึง สามแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับโดยคอนโดเนี่ยจะโต สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวแนวราบโต สิบเอ็ด นะครับโดยแนวราบเนี่ยจะเป็น record high เหมือนกันส่วนคอนโดเนี่ยถ้าดูในรายละเอียดของเราที่ทำในปีนี้ก็อาจจะยังประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีที่เคยทำได้สูงสุดนะครับ แล้วก็การเปิดตัวโครงการใหม่ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่แสนสองหมื่นแปดพัน ล้านก็จะเป็น record high นะครับส่วนรายได้ก็ตั้งเป้าโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านนะครับอันเองเนี่ยในปีนี้ก็ถือว่าตั้งต้นปีได้ดีนะครับแต่ว่าในมุมของเราเองถ้าถามเราเนี่ยเราคิดว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะสูงแหละเพราะว่าเปิดตัวมากเป็นประวัติการณ์โดยเฉพาะครึ่งปีหลังที่โครงการใหม่ๆจะออกมาเยอะ มากๆเพราะฉะนั้นอาจจะมีบางบริษัทที่ อาจจะไม่ได้ achieve เป้านะครับทุกคนคงถ้าเกิดทุกคนโตหมดนี่รายกลางรายย่อยคงจะเละเทะค่อนข้างมากแต่โอเคมันก็มีความได้เปรียบจากรายใหญ่จากเรื่อง competitive advantage ทั้งในแง่ของ finance นะครับ bank support ได้ดีแล้วก็เรื่องของ brand service นะครับแล้วก็ตัว product ที่เขามีความสามารถในการทำได้ดีกว่าในสายตาผู้บริโภคเมื่อเทียบกับรายกลางรายเล็กในภาพรวมนะครับอันเองปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับ dividend yield ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ บวกลบเนี่ยน่าจะสามารถคาดหวังได้แล้วบน position เราปัจจุบันนี้ก็คิดว่าน่าจะทำ new high ได้ในเชิง bottom line นะครับ อันนี้เองถ้าถามกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยอย่างที่นิกพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าหุ้น property ก็ถือว่า perform ได้ดีในระดับหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาทั้งงบที่ออกมาดี นะครับปันผลที่ตอนนี้เรารออยู่ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่คราวนี้เองเนี่ยพอหลังจาก
อืม
เอ็กซ์ ดีเนี่ยจะเป็นยังไง
ครับ
นะครับเราก็ต้องกลับมาโฟกัสที่
อาใช่
Pre-sale ไตรมาสหนึ่งซึ่งถ้าดู line up การเปิดตัวโครงการใหม่ในปีนี้เท่าที่เรามีข้อมูลจริงๆไม่ได้ทุกบริษัทที่บอกข้อมูลในส่วนของการเปิดราย quarter ก็จะพบว่า คิว หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันจะค่อยๆเปิดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยงบ คิว หนึ่ง Pre-sale คิว หนึ่ง โทษทีครับอาจจะออกมาไม่ได้น่าสดใสมากนักถ้าเทียบกับเป้าทั้งปีที่ตั้งกันไว้ซึ่งเราใช้ paper วันนี้
อืม
เป้าหมายเขาเป็นตัวประกอบได้มันอาจจะออกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีมันก็จะทำให้เกิด question กับจากตลาดแล้วเฮ้ยเป้าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นเพราะของมันมีน้อยนะครับก็เลยคิดว่าถ้ามัน
อืม
เอ็กซ์ ดี กันเสร็จหรือว่าใกล้ๆ เอ็กซ์ ดี เนี่ยจะมีคนขายทำกำไรในส่วน sector นี้ลงมาเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะจบรอบสั้นๆนะครับสำหรับ short term investor ขณะที่ medium term investor เนี่ยก็อาจจะหาโอกาสหรือจังหวะในการเข้าทยอยสะสมในส่วนของ
อืม
sector นี้นะครับเพื่อที่ในครึ่งปีหลังถ้าเกิดว่าเขาทำได้ตามที่เขาตั้งใจไว้หรือบางคนทำได้ดีกว่าคาดเนี่ยถ้าเราเลือกถูกก็น่าจะได้ capital gain ที่ดีนะครับตอนนี้ top pick ของเราเนี่ยที่เราเลือกเนี่ย ก็จะเลือกเป็น เอ พี Origin แล้วก็ เอส ซี นะครับขณะที่อีกสามบริษัทเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นตัวที่ยังดีเหมือนกันนะครับทั้งตัว บิทเนียนะครับตัวแสนสิริเองหรือว่าตัวสุภาลัยนะครับก็เดี๋ยว รอดูกันนะครับว่าในส่วนของ movement ของ share price จะเป็นแบบที่เราคาดหวังแล้วก็ตัว Pre-sale เป็นยังไงเดี๋ยวเรา ติดตามให้กับท่านทั้งคุณทุกท่านทราบเรื่อยๆครับ
ครับ พี่โจครับ แล้วถ้าเกิดให้เลือกตัวเดียวอะครับพี่โจ
ก็จริงๆถ้าถ้าตอนนี้เนี่ยตัวที่ชัดที่สุดถ้าเป็น Pure Play เนี่ยเราเรายังคงชอบ เอ พี นะครับเป็น Top Pick นะครับถือได้สั้นกลางยาวก็มีความสบายใจมี volatility ที่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกตัวเดียวตอนนี้ก็คงเป็น เอ พี เอ พี ก่อน แต่ถ้าว่าเออจะเป็นคนที่แบบ long term หน่อยแล้วมี color สีสันมากนิดนึงในมุมของตัว development เนี่ยเราก็มอง Origin นะครับที่เขามีพอร์ตทั้งคอนโดที่เป็นเบอร์หนึ่งแนวราบที่กำลังบิวขึ้นมาจากบิทเนียแล้วก็ลูกๆนะครับที่กำลังฟูมฟักแล้วก็จะคลอดมาเรื่อยๆโดยการ ไอ พี โอ เพราะฉะนั้น Origin ก็จะเป็นอีกอีกธีมหนึ่งที่อาจจะแตกต่างจาก Pure Play Housing Developer อย่าง เอ พี ครับ
พี่โจครับ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวแสนสิริเนี่ยราคาหุ้นปรับลง สามเปอร์เซ็นต์ ที่มีข่าวว่าคุณเศรษฐาเนี่ยลาออกเนี่ยนะครับชั่วคราวเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่โจมองว่า อ่าในมุมพี่โจพี่โจมองไง
ครับ จริงๆแล้วประเด็นนี้ตลาดอาจจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้ได้คำพูดที่ที่ต่างจากความเป็นจริงไปนิดหนึ่งนะครับจริงๆทางคุณเศรษฐาไม่ได้ลาออก แต่ท่านพักร้อน พักร้อนโดยไม่รับเงินก็คือเป็น leave without pay เหมือนเนี่ยที่เราเรา
ใช่
มีโอกาสที่จะทำถ้าเกิดเรามีภารกิจอะไรก็ขอ leave without pay ได้ซึ่งในในในภายในเนี่ยก็ก็มองกันประมาณสักสองเดือนนะครับก็คือช่วงเลือกตั้งเนี่ยแหละแล้วเดี๋ยวรอดูผลว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เองเนี่ยทางคุณเศรษฐาก็ยังสามารถที่จะเข้ามาทำงาน part หนึ่งอยู่ในแสนสิริเหมือนเดิมนะครับยังเป็นกรรมการยังเป็น เอ่อ ซี อี โอ ยังเซ็นเอกสารอะไรได้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบและจริงๆแล้วแสนสิริไม่ได้ run ด้วยคนคนเดียว จริงๆมี top management อีกหลายๆท่านนะครับคุณอภิชาติจูตระกูลคุณวันจักรบุญศิรินะครับแล้วก็คุณอุทัยนะครับโอ้มีอีกหลายท่านมากๆในบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ย run ด้วยเป็นทีมเพราะฉะนั้นเราคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญนะคราวนี้ คนก็จะถามต่อแล้วหลังจาก เลือกตั้งเสร็จเป็นไงนะครับอันนี้ก็ก็ต้องไปดูนะครับว่าสุดท้ายถ้าคือตอนนี้ไม่มีใครรู้อะว่าพรรคไหนจะมาแต่ว่าก็มีมีเก็งกันว่าพรรคนู้นพรรคนี้ มันก็ต้องให้ scenario มาว่าโอเคถ้าเพื่อไทยชนะนะครับเพื่อไทยไม่ชนะเป็นยังไงถ้าเพื่อไทยชนะแล้วคุณเศรษฐาจะเป็นแคนดิเดตนายกไหมนะครับ หรือว่าจะได้รับเลือกไหมนะครับก็อันนั้นก็ต้องเป็นอีก step หนึ่งที่เราต้องดูข้อมูลแล้วก็ ขอพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าในมุมของของการเมืองก็คงจะเป็น
อืม
passion ส่วนตัวของท่านแหละที่ที่ท่านอาจจะ success ในธุรกิจแล้วก็อาจจะอยากเข้าไปช่วยเหลือบ้านเมืองด้วยนะครับก็ ระยะสั้นเราคิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรอย่างมีนัยสำคัญนะครับราคาหุ้นที่ลงมาเมื่อวานนี้อาจจะมีความ เข้าใจผิดของตลาดหรือว่าอาจจะ
อืม
take view อะไรกันไปในแต่ละ investor ที่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของเราเองเราก็ยัง view เดิมนะครับยัง maintain ตัว outperform rating target price อยู่ที่ สองบาทสิบ เหมือนเดิมครับสำหรับแสนสิริครับ
โอเคชัดเจนมากครับวันนี้ขอบคุณพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับนิกครับครับ